สวัสดีครับผมช่องทำอยู่ทำกิน channel นะครับวันนี้ฤกษ์ดียามดี เราจะไปขอหวยบึ้งครับ ซึ่งมีอาจารย์ศรีกับอาจารย์จงนะครับที่เราจะ ไปขอหวยกันนะครับผม วันนี้ก็ ใกล้จะถึง วันหวยออกแล้วนะครับ เราก็จะไป ขอหวยกันแต่ก่อนที่จะไปเราก็ต้องมี ของที่เราจะไปขอนะครับผมก็จะมีเหล้าขาวนะครับแล้วก็ มีเทียน5ดอกนะครับแล้วก็มีธูป10ดอกนะครับแล้วก็มีดอกไม้ซึ่ง จะเป็นขันห้านะครับผม นี่ก็จะเป็นเลขที่ละม้วน ไว้นะครับ ก็จะเป็นเลข0ถึงเลข9นะครับผม นะครับเราก็ไปกันเลยครับผมไป ครับเราไปดู วิธีการและก็ขั้นตอนของการ ขอหวยจาก พญาบึ้งนะครับ ไปดูครับผมเขากำลังทำพิธีกันอยู่นะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับผม
ด้วย
ก็นี่ครับมืดๆนะครับมืดๆหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ อาจารย์ศรีกับอาจารย์จงครับกำลัง
ผม
เราทำพิธีอยู่นะครับผม ก็ ดูครับวิธีขั้นตอนวิธีการเขาทำยังไงครับผม
โอม
คน
ปิตาโอ
สมัยก่อนเขาขอหวยกันยังไงครับ
พรหมอิน พรหมปกพระพรหมพระ พรหมปกองค์พระพรหมพระอินทร์ลุกขึ้นมาช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ครับผม
ช่วยด้วยช่วยด้วยขอลูกด้วยช่วยด้วยจะช่วยลูกได้ทางไหนขอให้ช่วยนะ
ดูใกล้ๆครับนี่ รูบึ้งนะครับผม
ช่วยช่วยด้วยลูกขอ
นี่ก็เครื่องเส้น
ลูกขอ
ครับเป็นเหล้าขาวนะฮะ
ลูกขอขอให้ ลูกมีโชคมีลาภกันนะใกล้ปีใหม่แล้วงวดนี้
จานสีขอนะครับผม
อัน ให้3 ตัว 2 ตัวก็ให้ งวดนี้นะ
ก็เป็นขั้นตอน ของการ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในกุลพิภพนี้นะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอา
และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แถบนี้นะครับผม
ขอเอาให้แม่นๆนะ
ตอนนี้ก็จะเป็นการจุด ธูปนะครับ10 ดอกนะครับ เพื่อที่จะ เป็น สักขีพยาน ให้พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางได้รับรู้นะครับผม เรา จะขอ เลขเด็ดจากพญาบึ้ง ต่อไปเราก็จะอัญเชิญชุมนุมเทวดาเชิญเทวดาลงมาเพื่อเป็นสักขีพยานในการขอ เลขจากพญาบึ้งในครั้งนี้นะครับผม สักเคกาเมจรูเปคิริสิการตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวัตุมิเขตเต ภูมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเมยคาคันทัปปนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวารวาจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการตั้งจิตสัจจะอธิษฐาน ให้แน่วแน่นะครับในการที่จะ ขอเลข จากพญาบึ้งในครั้งนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นการปักธูปลงบนแม่พระธรณีนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ตัวเลขนะครับนี่ครับที่เราเขียนไว้นะฮะก็หยอดลงไปเลยครับหยอดไป นี่ครับ หยอดไปครับ ที่เรา ก็ หยอดลงไปในรู บึ้งนะครับผม หยอดลงไปให้หมดนะครับ ดูชัดๆครับพี่น้อง ลงไปหมดแล้วครับ นี่ครับ ลงไปหมดแล้วครับ ก็การ เสร็จพิธีนะครับผม ก็ เราจะมาดูพรุ่งนี้ครับก็ พญาบึ้งเขาจะคาบ ตัวเลขไหนขึ้นมาครับ ขั้นตอนพิธีการก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกไม้ธูปเทียนครับ ไว้แค่นี้ครับพรุ่งนี้เราค่อย มาเจอกันใหม่นะครับผม ไปครับวันนี้ไปนอนฝันดีก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับผม ครับก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับพี่น้อง เราจะไปดู พญาบึ้งว่าจะคาบ ตัวเลขตัวไหนออกมาให้แล้วนะครับเราจะไปซื้อ หวย ซื้อตัวเลขที่เขาจะคาบออกมานะครับผมไปดูกันครับคาบอะไรออกมา ดูครับ <coughs> นี่ครับ โอ้โห คาบออกมาเยอะเลยลุง โอ้ นี่ เดี๋ยวดูก่อน
รางวัลที่หนึ่งเล่น
นี่ครับ นี่สองตัวอยู่นี่เลยครับพี่น้อง โอ้นี่สองตัวเต็มๆเลยสองตัวนี่ คาบออกมาให้ต่างหากเลยสองตัวนี่เห็นไหมเดี๋ยวครับ นี่ อันนี้ก็ติดกับหลุมครับนี่กี่ตัวนี่1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ก็8อยู่ที่ติดหลุมนะครับ นี่อันนี้จะค่ายพิเศษเลยครับพี่น้อง สองตัวตัวเนี้ยนี่น่าจะเป็นสองตัวนะอ่ะ แล้วคลี่ดูเลยครับผม โอ
อ้าว้ 7
7นะครับผม7ช้าๆลงช้าๆ7นะครับ
7
นี่ครับเลข7นะครับตัวแรกเลยครับ2อ่ะ
1
โอ้โห เต็มๆนะครับเลข7กับเลข1นะครับ นี่ครับผม ดู6ตัวครับ มันมีทั้งหมดก็อยู่เอามันขี้คาบออกมาหมดเลย เรียงเลยครับ 0ครับผม
0 0
เรียงไปเลยนะครับผม นี่ครับ
3 0 3
3
0 3
ครับผม3เรียงไปนะเรียงไปนี้
2
อันนี้ก็เลข2นะครับ เลข2 2ครับเรียงกันนะ
9
โอ้นี่9ครับผม
9
9มา เรียงไปเลยลุงจับเรียงไปเลย นั่นแหละ
5
5นะครับผม
9 5
5 5มา
4
4 4ก็เรียงไว้นู่นเรียงไปอย่างนี้
4
4นะครับผม
8
8นี่8นะครับผม
เอา
อันนี้อีกตัวนึง
ตัวนั้นไม่เอา
อันนี้ใส่นี้เลย
เดี๋ยวเอาไว้นี่กัน เอาให้หมดก่อน
9
9ไม่ใช่9เหรอลุง
เอ้ย6
6 6
6
6ครับผมนี่ครับผม โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยครับพี่น้อง เนี่ย2ตัวออกมาต่างหากนะครับ
71
นี่ครับผม จะเป็นเลข7กับเลข1นะครับ ทีนี้ตัวนี้กองไว้ครับผม ชุดนี้จะเป็นกองไว้นะครับจะจ่ายเลยครับพี่น้อง2ตัวเต็มๆเลยฮะ71นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็กองไว้กองเดียวครับ8ตัว ก็จะเป็นเลข0เลข 3เลข2เลข9เลข5เลข4เลข8แล้วก็เลข6นะครับผมนี่ครับ จากพญาบึ้งนะครับนี่ พญาบึ้งให้โชคให้ลาภแล้วครับวันนี้
ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับโชค